สวัสดีทุกท่านครับเสน่ห์โตโยต้านะครับวันนี้พามาดู Toyota ยาริสครอส นะครับคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับราคา 961,000 บาทคันนี้เป็นสี two-tone นะครับขาวมุกหลังคาดำนะครับแต่ว่าคันนี้ผมมีการอัปเกรดนะครับงานเข้าไปเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ล้อแม็กนะครับ18 นิ้วลาย GR นั่นเองเซตนี้ทั้งเซตผมแต่งให้ฟรีนะครับ สำหรับลูกค้าที่ออกรถกับผมตอนนี้นะครับเซตนี้ทั้งหมดทั้งสเกิร์ตรอบคันนะครับฟิล์มรอบคันนะครับล้อลอย 18 นิ้วลาย GR เท่ๆแบบนี้ฟรีทั้งคันเดี๋ยวผมพามาดูว่าคันนี้นอกจากสวยเท่ประหยัดราคาไม่สูงแล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมาดูที่เรื่องดีไซน์ไฟหน้าครับไฟหน้าเป็น LED เท่ๆแบบนี้ครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับเจ้าตัวนี้เซ็นเซอร์กะระยะรอบคันมีให้นะครับกล้องมองหลังมีให้ด้วยนะครับ ชิ้นงานกระจังหน้าตรงนี้นะครับเป็นสีดำ piano black ครับเป็นลายตารางเท่ๆแบบนี้นะครับโลโก้เท่ๆแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตกันชนด้านหน้านะครับมีการอัปเกรดเข้าไปเป็นงานฟาติโน่เท่ๆแบบนี้นะครับนี่เป็นแผ่นเพจของตัวฟาติโน่นะครับนี่เป็นงานศูนย์โตโยต้าโคราชของเรานะครับไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นเดียวกันฮะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ช่วยรถมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับหลังคาดำเงาเท่ๆแบบนี้เป็นงานแท้จากโรงงานโตโยต้ามอเตอร์นะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟ เลี้ยวแบบ LED นะครับมาดูงานตรงนี้นิดนึงครับ ซุ้มล้อจะเป็นดำด้านเท่ๆแบบนี้นะครับล้ออลอยขนาด 18 นิ้วลาย GR สวยมากนะครับคันนี้นะมาพร้อมยางนะครับนี่เลยฮะขนาดหน้ายางอยู่ที่ 215/55 R18 นะครับตัวนี้ก็หล่อเต็มซุ้มแน่นอนนะครับ โลโก้ HEV ครับเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดของตัวรุ่นนี้นะครับ ออปชันอื่นๆมีให้นะปุ่ม Smart Entry กุญแจ Smart Key ตัวนี้มีให้ครบนะครับ หลังคาดำเงาสวยมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของเสาอากาศครีบฉลามสปอยเลอร์หลังมีมาให้อยู่แล้วครับจากโรงงานนะครับ ล้อลอยด้านหลัง 18 นิ้วเหมือนกันลาย GR สวยมากนะครับ ไฟท้ายทั้งหมดเป็น Full LED ทั้งหมดนะครับคันนี้ผมมีการอัปเกรดงานเพิ่มนะครับเป็น โลโก้ 88 เท่ๆเข้าไปให้นะครับแบบนี้ใต้เจ้าตัวสัญลักษณ์ไฮบริดนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการชนด้านหลังตรงนี้นะสเกิร์ตด้านท้ายเป็นงานฟาติโน่เหมือนกันมีการติดตั้งให้เรียบร้อยสวยมากๆนะครับเซ็นเซอร์กะระยะจากโรงงานมีให้อยู่แล้วครับสำหรับด้านหลังนะครับคันนี้ค่อนข้างสวยมีความประหยัดน้ำมันสูงเดี๋ยวพามาดูงานด้านในนิดนึงนะครับ งานด้านในของเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับ ในเรื่องของห้องโดยสารด้านในครับเป็นโทนสีดำเป็นเบาะหนังเท่ๆแบบนี้นะครับมีการเจาะรูระบายอากาศให้ข้างในค่อนข้างกว้างนะครับแล้วรุ่นนี้เบาะหนังจากโรงงานไม่ได้อัปเกรดเพิ่มนะครับ แอร์ตอนหลังมีให้นะครับพื้นที่ห้องโดยสารตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับลูกค้าที่ใช้งานคันแรกนะครับแล้วซื้อรุ่นนี้คือคุ้มแน่ๆครับยางปูเท้าก็ได้จากโรงงานลาย ยาริสครอส แบบนี้เลยนะครับ มาดูงานด้านหลังนิดนึงนะครับ มาดูงานด้านหน้าโซนด้านหน้านิดนึงนะครับโซนด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้เข้ามาก็จะเป็นเบาะนั่งแบบสปอร์ตครับออกแบบให้โอบกระชับนั่งสบายครับเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำเงินนะค่อนข้างเท่เลยนะครับเจาะรูระบายอากาศทุกตำแหน่งที่นั่งให้นะครับเพราะว่าเวลาเดินทางจะได้ไม่อับชื้นนั่นเองนะครับ ในเรื่องของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับเป็น เกียร์ออโต้แบบตรงนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้เหมือนกันครับ ปุ่ม push start กุญแจ smart key เท่ๆแบบนี้นะครับ ได้ 2 ดอกจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เนาะ หน้าจอรองรับ Android Auto Apple CarPlay ครับ แล้วคันนี้เป็นรถเล็กที่สมรรถนะยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เรื่องความประหยัดได้อยู่แล้วนะครับ ระบบไฮบริดรับประกันสูงถึง 5 ปีนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันถึง 10 ปี ไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ แล้วก็ได้เรื่องความปลอดภัยเตือนก่อนการชนและหยุดรถให้ด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคันนี้คือเป็นรถที่ยอดเยี่ยมมากๆ และเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับ ไม่พอครับเซตนี้ทั้งเซตผมแต่งให้ฟรีทั้งคันนะครับ ติดต่อเข้ามาครับเซลล์เสน่ห์ 0807989003 คุณได้รถที่ดีประหยัดมีความปลอดภัย แล้วก็ยังได้เรื่องของงานแต่งที่มีความสวยงามมากๆนะครับ ชิ้นงานทุกชิ้นผมมีการรับประกันชิ้นงานให้นะครับ รวมถึงลงในเรื่องของการรับประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ผมมีรถสวยๆรีวิวเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ